หมึกนะคะ กลัวพริกมันไม่เผ็ด อืมอร่อยอร่อยแซ่บๆเราใช้น้ำมันที่ทอดไข่ดาวเมื่อกี้ค่ะ โอ้ยอร่อยอร่อยอร่อย โด่งดังโด่งดังเลยผัดปลาหมึกโอ้เยอะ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  ปลาหมึกเยอะมากเปิดไฟแรงๆก่อน โอ้โห ขึ้นกระทะเลยอะแค่นี้ไม่เผ็ดบ้างอะ ปลาหมึกเยอะมากค่ะสองร้อยอะ สองร้อยบาท อือหอมห่วยห่วยเลย หอมห่วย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 กระทะเล็กไปนะ หอมห่วยห่วยเลยหอมห่วยห่วยเลยจ้า ผัด ปลาหมึกจ้ากระเพาะปลาหมึกจ้าแม่บุญเอ้ยนี่แม่บุญแม่เอ้ยนี่ กระเพาะปลาหมึกจ้ากระเพาะปลาหมึก แซ่บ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 แล้วจ้าเดิน โอ้แซ่บโอ้ยสดสดปลาหมึกสดสดโอ้ย อืม แซ่บแซ่บ ตั้งแต่เป็น creator มาเห็นไหมโอ้ผัดกับข้าวแบบ สุกเนี่ยสุกมากอ่ะ สุกมากแม่อร่อย สุกมากไม่อร่อยใช่ไหม ไม่ต้องกลัวว่าเหม็นคาวไม่เหม็นคาวค่ะเพราะว่าคนแล้วจะเหม็นคาวนะไม่เหม็น มันแซ่บมันมีแต่แซ่บแต่นัวอย่างเดียวจ้า ใส่ไปเครื่องปรุงเราทำเอง เอ็มเอาช้อนเอาช้อนมาปรุงมาชิม ตัวเองชิมเลย โอ้ยแซ่บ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  ชิมน้ำ
โอ้ยร้อนร้อนร้อน
ไปทางนู้นเอ้ยทางนู้น ขาดอะไร ขาดความเค็มอ่ะใส่หมดแล้ว เอามาชิมใหม่ยายใส่ไปแล้ว
สายป่าน
ยายใส่ไปอีกแล้ว
ปลา
ยายใส่เครื่องปรุงไปแล้ว มาชิมใหม่มาเร็วๆเดี๋ยวมันน้ำแห้ง
โอ้ไม่เป็น
ยายเพิ่มเครื่องปรุงไปอีกไงที่แรกยายใส่ครึ่งเดียว
ใส่น้ำปลานิดนึงมันหวานไป
นิดนึง มาค่ะที่ใส่กะเพราแล้วอู้กะเพราทั้งสวน กะเพราเราเอง ทั้งสวนทั้งสวนมาค่ะ โอ้ เต็มกระทะเลย เต็มอาคะกระทะ โอ้ ไปขายนี่ได้หลายร้อยแน่เนาะ ผัดขาย